เฮ้ย ใครปิดไฟกูวะกูซ้อมเต้นของกูอยู่เนี่ยเปิดไฟเดี๋ยวนี้เลยนะ ได้ยินไหมเนี่ย ใครมันปิดไฟวะ ก็บอกอยู่ว่าซ้อมยังไม่เสร็จปิดไฟปิดเพลงทำไมเปิดเดี๋ยวนี้เลย ได้ยินไหมเนี่ยกูบอกให้เปิด
เสียครับ
อีลูซี่
ไอ้
โอ๊ยเจ็บไปไปเจ็บ โอ๊ย โอ๊ย
อีลูซี่เป็นเรื่องอีกแล้วนะ ทำไงกับมันดีคะเสี่ย
ใจเย็นก่อนจูเลีย โธ่ โธ่ลูซี่ ทำไมไม่กลับบ้านตอนที่เขาให้กลับอะ
นี่ผู้เสียทำอะไรอ่ะ
เธออยากรู้อ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
นี่เหรอ ของดีไง เธอเคยลองไหม
เสี่ยทำอะไรของเสี่ยคะทำไมไม่รีบจัดการมันอะตอนนี้ตำรวจเพ่งเล็งคณะเราอยู่อะถ้าเกิดว่าข่าวนี้รั่วไหลไปแล้วก็ชิบหายกันหมดแน่
กูบอกให้ใจเย็นก่อนไง
ขอโทษค่ะ
เราไปคุยกันส่วนตัวดีกว่า ดื่มซะหน่อยสิ เป็นอะไร ไม่ดื่มเหรอ
ฉันจะรู้ได้ยังไงอะ ว่าเสี่ยไม่ได้วางยาฉันอะ
ถ้าฉันจะฆ่าเธอเนี่ย เธอตายตั้งแต่อยู่บนเวทีแล้ว ขนาดนาเดียฉันยังทำได้ กับเธอทำไมฉันจะทำไม่ได้
เสี่ยเป็นคนทำนาเดียเหรอ
ใช่ แต่ที่ฉันยังเก็บเธอไว้เนี่ย เพราะฉันเสียดาย
หมายความว่ายังไง
ตอนนี้คณะของเรามีนางโชว์คนไหนที่เก่งไปกว่าเธออีกอะ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงอะ แล้วทำไมเสียถึงให้อีนาเดียมาแทนฉันตั้งแต่แรก
ฉันมีข้อเสนอ แลกกับการเก็บเรื่องทั้งหมดนี้เป็นความลับระหว่างเรา ฉันจะยกตำแหน่งนางโชว์เบอร์หนึ่งให้กับเธอ เป็นการถาวร
อ่ะเริ่มอ่ะพร้อมแล้วดนตรีจะมาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดอย่าลืมอย่าลืมห้ายังไม่ต่อพร้อม อ่ะนับจังหวะเพลงนะห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามเจ็ดสี่ห้าหกเจ็ดแปดพอพอพอเลยพอพอพอก่อนเลย โอ้ย
นี่ นี่นายขำอะไรเนี่ยลองขึ้นไปแสดงเองบ้างไหม
เออ ไม่เอาขอโทษนะ
พี่ แย่มากปะ
จะเอาแบบรักษาน้ำใจหรือไม่รักษาน้ำใจล่ะจ๊ะ
ขอแบบตรงๆอ่ะ
ตรงๆใช่ไหม ห่วยแตกไม่ได้เรื่องน่าสมเพชคนพิการจะเต้นดีกว่าถ้าให้เลือกระหว่างกินขี้กับดูโชว์เมื่อกี้นะ ที่รักเตรียมน้ำยาบ้วนปากให้ฉันหน่อย
พี่ปี
ก็ดูพี่แกสิ
ก็โอเคพอพอ
โอเคนะมาอัดเริ่ม inner นะหนูหนูปล่อยออกมา outer เตรียมตัว
โอเค
เตรียม lip sync นะ มา
ได้ยินไหมเสียงเต้นข้างในหัวใจที่เราจะรู้
เออปากชัดๆกลัว กลัวเออเต้น
ยิ่งมีเพลงบรรเลงขึ้นมา
รูปแล้ว เออ hit note ไปเลยนะ lip sync ปากชัดๆนะพร้อมนะมาอ่ะเริ่ม
ได้ยินไหมเสียงเต้นข้างในหัวใจที่เราจะรู้
ว้าย
ทำไมอ่ะ มันไม่ได้เลยเหรอ
นี่ อ่ะมึงดูค่ะ หนู ตอนหนู lip sync อะขยับตัวแวบตาหนูมันง่อยมากหนูค่ะหนูจะเป็นนางโชว์นะคะหนูปากหนูไม่ได้ท่าหนูไม่เลิศ inner หนูไม่มีเวลาหนูเต้นหนูทำทุกอย่างเนี่ย inner หนูต้องเหมือนดีว่าหนูต้องปล่อยมันออกมาเข้าใจไหมคะหนูจะเป็นตัวเล็กกลางเวทีใครจะมองหนูคะนี่เห็นไหม มึงก็ตัวใหญ่อยู่นะ เออให้ใหญ่แบบอย่างนี้เลยเข้าใจไหม
ได้
เสี่ยคะเรื่องที่ยายลูซี่มันรู้ความลับเกี่ยวกับที่นี่แล้วอะค่ะทำไมเราไม่กำจัดมันทิ้งซะคะ
แค่นี้แกคิดเองไม่ได้เหรอ เมื่อคืนแกก็พูดเองไม่ใช่เหรอ ว่าแค่นี้กองปราบก็เริ่มสงสัยเราแล้ว แล้วถ้ามีคนหนึ่งหายไปเนี่ยมันจึงน่าสงสัยไปกว่าเดิม
แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงอะคะว่ามันจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกกับคนอื่นน่ะ
แกเห็นในคณะมันมีเพื่อนไหม แล้วอีกอย่าง ฉันได้ของปิดปากมันไปละ
แม่ หนูจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งสิ่งนี้ไปจากหนูอีก แม่คอยดูก็แล้วกัน
ยังไงล่ะ
ไม่ได้เลยอ่ะ หนูรู้ไม่มีความมั่นใจไม่ได้ไม่อะไรเลยทำไงดีพรุ่งนี้จะออดิชั่นอยู่แล้วอ่ะ
นักแสดงคาบาเร่เนี่ยมันจะต้องมอบรอยยิ้มส่งความสุขให้กับผู้ชมจะมาเดินเก๊ๆกังๆเป็นนกกระยางขาเป๋แบบนี้ไม่ได้นะปราบ
แล้วมึงจะให้กูแก้ยังไงคนอื่นเขาเป็นกันมาตลอดชีวิตแต่กูเพิ่งจะหัดเป็นกระเทยมาได้กี่วันเองอะ
พี่ปราบ พี่อย่าเพิ่งท้อดิ
คือป้าดูแล้วนะป้าว่าปัญหาของหนูอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่การ lip sync อะไรหรอก มันอยู่ที่ inner ข้างในของหนูค่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเพศสภาพเลยปราบให้โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองกำลังแสดงไม่ต้องมาคิดว่าอุ๊ยฉันต้องทำตัวให้อ่อนแอนขยับยังไงให้ดูสาวจะก้าวยังไงให้ดูตุ๊ด
หนูจะมาเป็นกระเทย introvert มันไม่ได้เข้าใจไหมเราจะต้องกล้านางโชว์เก่งๆอ่ะเขาจะต้องดึงแสงมาอยู่ที่ตัวเองไม่ว่าเขาจะอยู่จุดไหนของเวที
จงเชื่อในสิ่งที่ทำเขาไว้ inner to outer น่ะเข้าใจไหม
เฮ้ยนี่พี่ปัดแล้วพี่มีเรื่องอะไรบ้างไหมในชีวิตพี่อะที่พี่ต้องตั้งใจทำสิ่งนั้นแบบสิ่งเดียวไปเลยอะ มีปะ
กูอยู่บนจักรยาน เวลาจะเล่นท่าอะไรจะต้องโฟกัสมากๆไม่งั้นจะล้มได้
หนูเคยทำอะไรแนวนี้มาก่อนไหมพวกแนวแบบเต้นกินรำกินอะไรอย่างเงี้ย
เคย หนูเคยไปเต้นในเล้า
หนูเคยทำอะไรนะ
เฮ้ยจริงทำไมตอนนั้นทำได้อ่ะ
หรือเป็นเพราะว่าตอนนั้นหนูไม่ได้กดดันตัวเองล่ะ ตอนแสดงก็เลยไม่ตื่นเต้นไง อ้าว หนูบอกมาสิตอนเนี้ยหนูรู้สึกยังไงข้างในอ่ะ
คือ คือหนูเครียดแล้วหนูก็กังวลกลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้ก็กลัวว่าจะช่วยนาเดียไม่ได้อ่ะ
นั่นไง ป้าว่าใช่แน่นอน เป็นเพราะหนูกดดันตัวเองมันก็เลยออกมาทาง performance ของหนูไง อีกรอบนะ
อืม
ออดิชั่นเป็นยังไงบ้าง
เสี่ยมาก็ดีแล้วค่ะ จูมีอะไรให้เสี่ยดูมันแซ่บมาก
นี่มันนาเดียนี่
กูจะไปลงทะเบียนส่วนพวกแกสองคนทำยังไงก็ได้สกัดดาวรุ่งไว้กูจะได้มีโอกาสติดมากขึ้น
เดี๋ยวพื้นมันลื่น
อุ้ย
แรกของฉันกับปูนวันนี้
ทุกคนในที่นี้จะต้องถูกจับคู่เพื่อ battle กันคนแพ้จะถูกคัดออกจนเราได้คู่สุดท้ายมาตัดสินกันแบบตัวต่อตัว
ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เจอกับเธอคนนี้ ไม่คิดไม่หวังไม่เคยได้สนใจ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรที่ทำให้เราต้องเจอ แต่เพ้อแป๊บเดียวก็มีเธอทั้งใจ ไม่รู้เลยว่าเป็นไปได้ยังไงที่เธอเข้ามาในหัวใจ ที่รู้แน่นอนและฉันมั่นใจคือตอนนี้ Oh, I'm falling for you. I'm falling for you.